ปะเก็นฝาสูบนะคะ ตัวนี้จะเป็นปะเก็นฝาสูบโตโยต้า เครื่อง 4K นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเขาจะเหมือนกันคล้ายกันเลยค่ะกับ 3K แต่ว่า รูจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา 3K มารีวิวนะคะ แต่ตอนนี้ดู 4K ไปก่อนนะคะ ก็หลักๆ เดี๋ยววัด รูลูกสูบให้นะคะ แบบนี้เลยดีกว่าง่ายกว่านะคะ 76 มิลนะคะ ก็ส่วนอื่นๆเราก็เทียบนะคะ เทียบรูแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ก็เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะคะกับ 3K 3K เขาจะมีรูจุดประมาณอย่างนี้นะคะ ที่แตกต่างนะคะ จะมีรูเพิ่ม